มาต่อกันที่เทคนิคที่ 5 นะคะ เทคนิคที่ 5 ก็คือเทคนิคการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช่ไหมว่ามันง่ายมากเลยนะ แต่ว่ามีคนที่ผิดเยอะมากเลย ซึ่งถ้าคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะต้องทำตามลำดับนะคะทำตามลำดับก่อนหลัง ถ้าเราทำผิดตำแหน่งผิดลำดับปุ๊บเนี่ยผิดเลยนะคะ ค่ามันเปลี่ยนไปเลยเลขมันเปลี่ยนเลยผิดไปเลย อาจจะเคยเห็นมีมที่แบบมีตัวเลขเยอะๆแล้วก็กดเครื่องคิดเลขกับคิดมือไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันเกิดจากลำดับคณิตศาสตร์นะลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เนี่ยให้ทำตามลำดับนี้นะคะ1ก็คือให้ทำในวงเล็บก่อน2ก็คือให้ทำเลขยกกำลังนะคะ3ให้ทำคูณกับหาร คูณหารทำพร้อมกันได้ แต่ว่าต้องเรียงจากซ้ายไปขวานะคะแล้วก็สุดท้ายค่อยทำบวกลบ บวกลบทำพร้อมกันได้เช่นเดียวกัน ก็คือต้องเรียงจากซ้ายไปขวา สิ่งที่จะผิดบ่อยๆ ก็คือไอ้คูณหารกับบวกลบเนี่ยแหละค่ะ คูณหารทำก่อนบวกลบทำทีหลังโอเคปะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะ ป้องกันการผิดพลาดได้แบบเกือบ 100% เลยคือการใส่วงเล็บลงไปให้โจทย์ค่ะ อันนี้เองใส่วงเล็บลงไปให้โจทย์ ใส่ยังไงมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างข้อที่1นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยโจทย์มีตัวเลขเหมือนดูง่ายนะ แต่ว่าพอมันมีบวกลบคูณหารอะไรไม่รู้ปนกันมั่วไปหมดเลยทำยังไงดีอะเราใส่วงเล็บลงไปให้โจทย์ ในโจทย์เนี่ยเขามีวงเล็บละวงเล็บหนึ่งเนาะแล้วก็มีเครื่องหมายคูณหารบวกลบ เราจะใส่วงเล็บครอบสิ่งที่เป็นคูณกับหารทันไหมคะ เราจะใส่วงเล็บครอบสิ่งที่เป็นคูณกับหารเราไล่มาเรื่อยๆ บวกลบบวกนี่คูณเจอละ เพราะฉะนั้นเราจะใส่วงเล็บครอบไว้นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายหารอีกตัวหนึ่งเราก็ใส่วงเล็บครอบไว้เหมือนกัน พอเราใส่วงเล็บครอบไว้เนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นวิธีการทำได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราก็จะมาคิดเลขกันนะคะ ตัวแรกก็คือ4ใช่ไหม ลอกลงมาก่อน ถัดมาวงเล็บนี้ วงเล็บนี้เนี่ยทำพร้อมกันได้เลยนะ เพราะว่ามีเลขยกกำลังอยู่ใช่ไหมคะ2กำลัง2ก็คือ4 5ลบ4ก็จะเป็น1วงเล็บแรกนะคะ เราก็จะได้1ออกมา ทีนี้ต่อไปวงเล็บนี้60คูณ2 6 2 12มี0อีกตัวหนึ่งก็คือ120เครื่องหมายลบลอกมานะคะแล้วก็วงเล็บนี้2หาร2 2หาร2ตัดได้1แล้วก็ค่อยลบตัวหลังนี้ ตัวหลังนี้5กำลัง2นะคะ5กำลัง2ก็คือ5คูณกัน2ครั้ง5 5เป็น25ทีนี้เราก็จะเหลือแต่เครื่องหมายบวกกับลบแล้วก็ทำได้เลยนะคะ บวกลบเรียงจากซ้ายมาขวา4บวก1เป็น5 5บวกอีก120เป็น125นะคะ125ลบ25ตรงนี้ เหลือ100แล้ว100ค่อยมาลบ1ตรงนี้เหลือ99 เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ99โอเคไปต่อกันนะคะ ทีนี้ไปดูข้อ1จงหาค่าของ12ลบ3บวก4คูณ5กำลัง2อ่ะอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทำเหมือนเดิมนะคะใส่วงเล็บครอบสิ่งที่เป็นคูณกับหาร นี่เราใส่ครอบอย่างอื่นเราลอกมาเหมือนเดิม และเราก็คิดแค่ในวงเล็บที่เราครอบไว้5กำลัง2ก็คือ5คูณกัน2ครั้ง5 5เป็น25นะคะเป็น25มันก็จะกลายเป็น4คูณ25เนาะ4คูณ25มีค่าเท่าไหร่เอ่ย25 4 100นะคะ25 4 100ทีนี้มาคิดเลขต่อ12ลบ3เหลือ9 9บวก100ก็กลายเป็น109เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ109นั่นเองค่ะถูกกันไหมเอ่ย ไปต่อกันเลยนะคะข้อนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ต่อไปข้อ2ข้อ2ก็อันนี้เลขน้อย แต่ว่าถ้าทำผิดลำดับนี่ผิดเลยเหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะคะเราใส่วงเล็บครอบสิ่งที่เป็นคูณกับหาร บวกกับลบไม่ต้องทำอะไรคูณหารปุ๊บใส่วงเล็บอ้าวทีนี้ถ้ามันมีคูณหารติดกัน2ตัวทำไงอ่ะ เราก็ใส่วงเล็บครอบไว้เลยนะคะครอบไปเลย เราลอกตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาก่อน ทีนี้ในวงเล็บตรงนี้ค่ะ ถ้ามันคูณกับหารพร้อมกันคิดยังไงอ่ะเราก็ต้องเรียงจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจาก4คูณ3เป็น12แล้วก็หาร2เห็นไหม4คูณ3เป็น12นะคะแล้วค่อยมาหาร2ทีนี้คิดต่อ12หาร2ได้เท่าไหร่เอ่ย2คูณอะไรได้12นะคะ2คูณ6นั่นเองเพราะฉะนั้น12หาร2ก็ได้6ทีนี้คำตอบนะคะ6ลบ6เหลือ0 0บวก5เป็น5เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นะคะช้อยที่2ตอบ5นั่นเอง ทีนี้ไปต่อกันนะคะไปต่อ เลขเยอะขึ้นนิดนึงละ แต่ว่าวิธีการง่ายเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมก็คือใส่วงเล็บครอบสิ่งที่เป็นคูณกับหารไว้ นี่ส่วนอย่างอื่นทำไงคะอย่างอื่นลอกมาเหมือนเดิมจ้าเดี๋ยวเราค่อยคิดทีเดียว ทีนี้ไอ้ในวงเล็บเนี้ยค่ะ1,800หาร36ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะแอบทดไว้ตรงนี้ กรณีที่เราคิดในใจไม่ได้เลขมันเยอะเนาะเราคิดในใจไม่ได้อ่ะเราก็แยกทดไว้ ทำไงดีเอ่ยเราก็ตัดหาตัด เอา6หารเอา6หาร ทั้งบนทั้งล่างนะคะ6 3 18 0กับ0ก็ลอกมา6 6 36อ่ะเราก็จะเหลือ300ส่วน6แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอา6ตัด6 1 6 6 5 30เพราะฉะนั้นได้50เนาะได้50นะคะ50บวก26เป็นเท่าไหร่ ทีนี้เราค่อยคิดเลขทีเดียว45ลบ97บวก50บวก26ถ้าจะให้คิดเร็วหน่อย45บวก50เป็นเท่าไหร่ เป็น95นะคะ95ลบ97เหลือลบ2ลบ2ไปบวก24มันก็คือ20ไปบวก26นะคะขอโทษลบ2ไปบวก26ได้เท่าไหร่นะคะก็คือมันก็คือ26ลบ2นั่นเอง ก็เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ24นะคะเป็นคำตอบ ต่อไปข้อ4ข้อ4อันนี้เลขไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทำเหมือนเดิมใส่วงเล็บไปตรงที่เป็นคูณกับหาร ตัวอื่นลอกมา เสร็จแล้วทำไงก่อนคะ เรียงจากซ้ายไปขวาเนาะ72หาร6ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้10 12 6 72ใช่ไหมได้12นะคะ12แล้วคูณด้วย2แล้วก็ค่อยบวกอีก7แล้วทีนี้เราก็ค่อยทำในวงเล็บก็จะได้150ลบด้วย12คูณ2เป็น24แล้วบวกด้วย7เพราะฉะนั้นเหลือ133ข้อนี้ก็เลยตอบชอยข้อ2นะคะ133ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเริ่มมีวงเล็บหลายอันนะคะแล้วก็มีเลขยกกำลังด้วยเราก็ทำตรงนี้ก่อนเลยเลขยกกำลังตรงนี้นะคะ2กำลัง4ได้เท่าไหร่เอ่ย2กำลัง4คืออะไรเอ่ย2กำลัง4ก็คือ2คูณกัน4ครั้ง2 2 4 4 2 8 8 2 16เพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะก็จะได้16ลบ3นั่นเอง ทีนี้ยังไงต่อก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะทำในวงเล็บก่อน16ลบ3เป็น13ใช่ไหม16ลบ3ตรงนี้นะคะเป็น13 13ตัวนี้มาคูณกับ3ข้างหน้า13 3 39แปลว่าอะไรแปลว่าในวงเล็บทั้งหมดนี้นะคะ ในวงเล็บทั้งหมดนี้จาก16ลบ3เหลือ13ใช่ไหม13ตัวนี้ไปคูณกับ3ข้างหน้ากลายเป็น39นะคะ39ส่วนอันอื่นเหมือนเดิมลอกมา เห็นไหมคะทีนี้ทำยังไงต่อเราก็ถอดวงเล็บตรงนี้ออกได้เลยเพราะว่ามันมีเลขแค่ตัวเดียวละ เห็นไหมคะเราก็จะเหลือแค่10บวก39คูณ10หาร6ห้ามเอา10บวก39ก่อนนะไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังคงต้องทำตามลำดับก็คือคูณหารแล้วก็ค่อยบวกลบเราก็ใส่วงเล็บไป นี่ กลายเป็นเท่าไหร่คะ39คูณ10เป็น39คูณ10ก็จะเป็น390นะคะ390หารด้วย6หารด้วย6ได้เท่าไหร่เอ่ย390หาร6ได้เท่าไหร่6 6 36 36 37 38 39เหลือเศษ3ไปเจอ0ข้างหลังกลายเป็น30 6 5 30เห็นไหมได้65และข้างหน้าเป็น10เพราะฉะนั้น10บวก65ก็ได้75นะคะข้อนี้ก็เลยตอบ75นั่นเอง ไม่มีช้อยตอบได้เลย75นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยไม่ยากนะคะไม่ยากเลยแต่ว่าต้องทำจนคุ้นเคยนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือทำตามลำดับเท่านั้น